ดูดวงชาวราศีธนู นางแอบดูอยู่ ระวังอย่าผิดคำสัญญา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของคุณตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา เอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวา โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ตกตำแหน่งสามเหรียญ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง รายได้จะสูงเป็นพิเศษ โชคชะตาของคุณตกตำแหน่งนักรบเมื่อไหร่รวยเป็นขึ้นมาทันทีทันใด แต่คำมั่นสัญญาที่เคยสัญญากับนางไว้ครับว่าลงมาสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีก็ต้องอยู่ต่อไป มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังไม่มีสิทธิ์เลือก ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถือดาบตั้งขึ้นประหัตประหารศัตรูหมู่มารครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาในเมื่อดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบต่ำด้วยบุญกุศลวาสนาการที่ท่านนับตั้งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจะบังเกิด การที่ท่านถือตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนผสมเร็จนะผมท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชค การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำมาซึ่งโชคลาภท่านจะเจอคนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในเมื่ออัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่านแล้วท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทำในสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดผลประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวท่านครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Moon ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักหมดมนเสน่ห์มนจันทา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นการที่ท่านตกตำแหน่งจะติดท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ครับควรที่จะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี เอาไว้อยู่ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งครอบครัวเมื่อไหร่ท่านจะได้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งจัดเมน ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ ส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีการตัดสินใจจะบังเกิดขึ้นณเวลานี้ เพราะนั้นการตัดสินใจเกิดขึ้นท่านก็ควรที่จะนะครับส่งมอบไปด้วยถ้วยทอง ครับผมวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ลงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะบังเกิด ตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่น ครับนกน้อยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ ตกตำแหน่งหายพิเทศท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์ ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสียดวงแบบนี้ดวงเด็ดขาดอัศวินขี่ม้ายังถือถ้วยทองมาด้วยก็แปลว่าท่านจะมีถ้วยทองมีโอกาสทองมีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ท่านจะได้ไล่ลำเล่นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การที่ท่านส่งเสริมหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาแล้วที่ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาครับใครบางคนจะจะเข้ามาในโชคชะตาท่านควรคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ครับผมเพราะว่าดวงชะตาของท่านณเวลานี้ไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านต้องเลี้ยงดูทุกคนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เดอะสตาร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์หรือโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังดูดวงชาวราศีธนูกันยาวๆครับ
ชาวราศีธนูเป็นกลุ่มคนที่มีบุคลิกสดใส อารมณ์ร่าเริง และมักมีความกระตือรือร้น ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขามักจะมีความเป็นอิสระชอบการผจญภัย และมักจะมองโลกในแง่ดีแม้จะมีบางครั้งที่อาจมีความฟุ้งซ่านและหุนหันพลันแล่นแต่ก็มักจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วด้วยความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของตน ชาวราศีธนูยังเป็นคนที่มีความจงรักภักดีซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง และมักจะเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ชอบการเป็นผู้นำชอบการได้รับการยกย่องและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ในเดือนนี้ดวงของชาวราศีธนูค่อนข้างดีเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในด้านความก้าวหน้า และการขยายโอกาสทางการงานดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีนี้จะเข้ามาส่งเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่นกระฉับกระเฉง และมีศักยภาพในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้อย่างน่าประทับใจ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่อยู่ในภาพต่อเนื่องจะสร้างความกดดัน และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าได้ฉะนั้นการจัดการเวลาและลำดับความสำคัญของงานจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ด้านการงาน ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสดีที่จะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้นของคุณจะถูกมองเห็นและได้รับการยกย่องจากผู้บังคับบัญชามีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือแม้กระทั่งการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มโครงการใหม่ ที่มีศักยภาพการสร้างเครือข่าย และความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายฐานลูกค้าและเพิ่มรายได้ แม้ว่าจะมีความท้าทายและความกดดันในบางช่วงแต่การใช้ความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ด้านการเงิน ในเดือนนี้สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีธนูโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานพิเศษ ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งการได้รับโบนัส หรือเงินรางวัล อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นและความชอบการใช้จ่ายอย่างไม่มีขอบเขตของชาวธนูอาจทำให้เกิดการใช้จ่ายเกินตัวได้ ดังนั้นควรรักษาวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว การลงทุนในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จแต่ควรศึกษาข้อมูลและความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปควรหาสมดุลระหว่างการลงทุนและการออม ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และความคิดสร้างสรรค์ความกระตือรือร้น และพลังงานที่คุณมีจะช่วยให้คุณมีสมาธิและความตั้งใจในการเรียนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณยังมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับและคำชมเชยจากครูอาจารย์หรือเพื่อนๆ จากผลงานหรือความสามารถของคุณอาจมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือได้เข้าร่วมโครงการที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกระตือรืออั้นและความกระฉับกระเฉงของคุณนำไปสู่ความหุนหันพลันแล่นหรือความฟุ้งซ่านมาก จนเกินไปควรรักษาสมดุลระหว่างการเรียนการพักผ่อน และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบธุรกิจค้าขายเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือนการทำตลาดเชิงรุก และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ๆ ให้กับคุณได้ ความกล้าหาญและความสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้การใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์ และการมีส่วนร่วมในสื่อสังคมออนไลน์จะช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขวางมากก่อขึ้น อย่างไรก็ตามควรจัดการสต็อกสินค้าและค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบเพื่อรักษาระดับผลกำไรที่ดีในขณะเดียวกัน ก็ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเดิม และขยายฐานลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีธนูมีแนวโน้มที่จะได้มีโอกาสเดินทางทั้งเพื่อธุรกิจ และเพื่อการท่องเที่ยวการเดินทางภายในประเทศจะราบรื่นเป็นส่วนใหญ่และอาจมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่น่าสนใจ สำหรับการเดินทางไกลหรือต่างประเทศควรเตรียมความพร้อมและวางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นการเดินทางเพื่อธุรกิจ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจ และการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆการเดินทางพักผ่อนจะช่วยให้คุณได้พักผ่อนผ่อนคลาย และเติมพลังสำหรับการทำงานในอนาคตแต่ควรระมัดระวังในเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยระหว่างการเดินทางด้วย โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆแม้ จะมีบางความท้าทาย และความกดดัน ที่ต้องเผชิญแต่การใช้จุดแข็งของคุณในด้านความคิดสร้างสรรค์ความกล้าหาญและความร่าเริงจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจและช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ ด้านความรักคนมีคู่ ชาวราศีธนูที่มีคู่จะได้รับการเติมเต็มในความสัมพันธ์อย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกและความผูกพันคู่ของคุณจะให้ความสำคัญและเอาใจใส่เป็นอย่างมาก ทั้งยังมีความเข้าใจและเห็นใจในตัวคุณเป็นอย่างดี ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณจะสมบูรณ์แบบและอบอุ่นเป็นอย่างมากคุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณคือคนที่เข้าใจตัวคุณที่สุด และคุณก็จะได้รับการตอบรับและการดูแลเป็นพิเศษเช่นกันนอกจากนี้ยังมีบางช่วงเวลาที่คุณและคู่ของคุณจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับความกลมกลืนที่ลงตัว ด้านความรักคนโสด สำหรับคนโสดในราศีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสได้พบปะและเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างน่าตื่นเต้นดาวอาจเรียงตัวกันในลักษณะที่เอื้ออำนวยให้คุณได้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและมีโอกาสพบเจอคนที่เป็นคู่ที่ใช่ได้กระนั้นก็ตามช่วงกลางและปลายเดือนคุณอาจต้องชะลอการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ลงเล็กน้อย เนื่องจากสถานการณ์บางอย่างอาจยังไม่เหมาะสมคุณควรใช้ความอดทนและใช้เวลามากขึ้นในการสร้างหลักฐานความสัมพันธ์ให้มั่นคงแต่โดยรวมแล้วคุณมีโอกาสที่ดีในการหาคู่ที่ตรงใจในเดือนนี้ โดยสรุปในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากมิตรดาวเป็นอย่างดีทั้งในด้านความรักของคนมีคู่และโอกาสพบคู่รักใหม่ของคนโสดทำให้ชาวราศีธนูมีความสุข และความรู้สึกที่อบอุ่นในเดือนนี้